กำลังมองหา Toyota Altis สภาพสวยพร้อมใช้งานอยู่หรือเปล่าครับ ต้องดูคันนี้เลยครับ คันนี้กำลังปรับสภาพอยู่นะครับ มีการรื้อพรมทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบโครงสร้างรถให้มั่นใจว่าเดิมทุกจุด ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ พวกซีลซิลิโคนเดิมเม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบนะครับพวงมาลัย multifunction มีปุ่ม push start เกียร์ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมสะอาดแบบนี้นะครับผม เซ็นเซอร์ด้านท้ายเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มให้อีก สอง จุดนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้นะครับผม คุ้มๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ตอนนี้ปรับสภาพอยู่ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ กดดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ รถดีๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวรถเข้าใหม่จากของผมอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพนะครับ แต่บอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับ พร้อมรายละเอียดครบๆที่ต้องรู้ก่อนตัดสินใจเลยนะฮะ รถคันนี้วิ่งไปได้แล้วเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้รถกำลังอยู่ในขั้นตอนรื้อพรมออกไปทำความสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยของโครงสร้างตัวรถกันอยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้พาชมสภาพตัวรถแบบละเอียดเลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะฮะ ด้านหน้าก็สภาพสวยนะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผมเงาเงาแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สภาพสวยใสสมบูรณ์ มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ทางซ้ายและขวาสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับผม คันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มมาให้นะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะฮะ อันนี้คือเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้นะฮะ ผิวพรรณเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แถบข้างเส้นสายต่างๆนะฮะคมคมๆสวยๆแบบนี้นะครับ สีเดิมโรงงานเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวแม็กเดิมนะเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก มาพร้อมกับตัวยางของดันลอป ยางดันลอปเนี่ยได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ สภาพดอกยางยังเหลือๆ เอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนนะฮะ Dual วี วี ดี ไอ นะครับผม กระจกมองข้าง มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ มาพาเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ อ่า อย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัว ตอนนี้ตัวพรมอ่ะ อ่ารื้อไปออกเอาไปทำความสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเช็คโครงสร้างของตัวรถนะครับผม เช็คโครงสร้างตัวรถกันเลยนะครับผม นะครับ พวกตัวถังเดิมนะครับ เนี่ยไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ หรือว่าซีลเดิมโรงงานอยู่ครบ นะฮะ ซีลเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับ รวมถึงจุดรอยอาร์คเดิม ใครที่กังวลเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมเราของเราเช็คแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหนังสีครีมนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเนี่ยครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดดูใหม่มากนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ปรับในส่วนของเครื่องเสียงได้นะครับ มีปุ่ม Push Start Engine มาให้นะ กระจกไฟฟ้าปรับพับออโต้ได้ด้วยเรียบร้อยนะฮะ เครื่องเสียงเดิม เอฟ เอ็ม ซี ดี นะฮะได้ด้วยแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็เน้นใช้งานง่ายๆทนๆเลยนะครับผมสำหรับตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดขับนิ่มขับง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเราสามารถปัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับดูรายละเอียดนะฮะโครงสร้างเดิมเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วนะฮะผมว่าบางคนน่าจะสบายใจมากยิ่งขึ้นว่ารถเนี่ยมันเป็นซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอย จากสนงสนิมใดๆนะครับนี่ครับของเราจะเช็คแบบนี้เลยนะครับผม นะผมว่าคันนี้ถ้าเกิดใครได้มาดูรีวิวเนี่ยผมว่าน่าจะสบายใจได้ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนี่ยตามจุดน็อตต่างๆสติกเกอร์เดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะน็อตประตูไม่เคยแกะทำทรงทำสีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขัน แผงประตูเดิมทุกซอกเดิมประตูไม่เคยแกะทำสี นะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยซีลประตูเดิมนะฮะซีลประตูเดิมๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับห้องโดยสารด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับก็ตอนนี้นะครับผม กำลังรื้อพรมออกไปทำความสะอาดนะครับก็เช็คความเรียบร้อยของพวกตัวถังต่างๆนะครับผมก็ไม่ต้องกังวลหรือว่าเป็นห่วงเลยนะครับเราเช็คแบบนี้ทุกคันนะครับผมเราเช็คแบบนี้ทุกคันเลยนะครับพวกตัวถังก็ต้องเดิมไม่มีตัดต่อซีลเดิมโรงงานนะฮะยังอยู่ครบ นะทุกจุดนะครับรวมถึงรอยอาร์คเดิมโรงงานที่นะใครที่กังวลเรื่องโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยเราเช็คแบบนี้เลยนะครับหรือพรมมาทำความสะอาด นะไม่มีรอยสนงสนิมใดๆจากการจมน้ำแช่น้ำใดๆนะครับผม นะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ซีลเดิมแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ยังไม่ติดจอนะครับถ้าถูกใจคันที่ผมแนะนำคันนี้นะฮะรีบจองเข้ามาก่อนได้นะครับนี่เม็ดอาร์ตเดิม นะถือว่าเป็นราคาที่คุ้มสุดราคาที่ถูกที่สุดของตอนนี้ของ Altis ปี สองพันสิบเก้า ที่ผมมีนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะฮะ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะแล้วก็ เจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริมมาให้ก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยความสะดวกสบายนะครับ นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าไม่มีการรอยบุบรอยชนใดๆมานะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ครบเลยนะฮะ นะฮะตอนนี้รถกำลังอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพ นะครับพาชมแบบนี้เลยนะครับแบบดิบๆไม่มีการแบบกักข้อมูลเลยนะ นะครับดูรายละเอียดกันแบบชัดๆนะครับเนี่ยพวกซีลซิลิโคนเนี่ยมันจะมีทุกจุดเลยนะซีลซิลิโคนเดิมแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นรถถ้าเป็นโครงสร้างตัวรถมันจะเป็นสีนี้นะแต่ถ้ามีการพ่นหรือว่าทำสีมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับมันจะไม่ใช่แบบนี้นะสังเกตทางด้านในที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้มันจะเหมือนกันเลยนะมันจะเหมือนกันเลยนะฮะที่ผมเปิดให้ดูด้านในแบบนี้เลยนะครับ นะจะได้สบายใจนะเพราะว่านะอย่าให้คนที่ซื้อรถมือสองหรือว่าดูรถไม่เป็นเนี่ย ดูคลิปนี้นะครับไว้ประกอบการตัดสินใจนะฮะทุกคันของผมเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเช็ครายละเอียดทุกจุด นะผิวพรรณเหลี่ยมสันเส้นสายต่างๆยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับผม นะครับโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆ มาเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร เครื่องเดิมไม่เคยผ่านการติดก๊าซมานะครับผมพละกำลังก็ถือว่าเหลือๆนะครับสำหรับการใช้งานในเมืองหรือว่าเดินทางไกลก็ได้นะครับ แต่ห้องเครื่องเนี่ยมีการทำความสะอาดมาบ้างแล้วนะครับมันก็จะดูสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผม นะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มมาร์คสีตามสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับโครงสร้างหลักเดิมเนี่ยตรงนี้ก็จะมีรอยอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับโช้คเดิมอาร์คอยู่ครบ นะฮะ ซอกด้านในน็อตไม่มีรอยขันฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับผมรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบๆพวกตามจุดสติกเกอร์มอกเดิมโรงงานนะฮะยังคงหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสี นะฮะรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นฝากระโปรงเดิมเพราะว่ามีปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้นะน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมหมด รอยอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับรถไม่ได้มีการตัดต่อตัวโช้คหรือว่าเอาไปโหลดเตี้ยใดๆ นะครับแก้มขวาแก้มซ้ายเนี่ยเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูที่คานด้านหน้านะครับจะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับแล้วก็จุดน็อตของตัวคานนะครับที่ยึดติดกันยังไม่เคยถูกแกะถูกถอด ไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมเลยเพราะว่าน็อตเนี่ยยังไม่เคยขัน พวกปั๊มเดิมโรงงานนะมันจะมีปั๊มต่างๆปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ นะฮะอยู่ที่คานนะฮะก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับผมนะนี่คือ Toyota Altis นะครับตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า สภาพดีมากเลยนะครับผมเช็คทุกจุดเรียบร้อยแล้วครับถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะราคานี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันแปดร้อย บอกเลยว่าหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ